ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าทุกท่านทุกคนนะครับ สวัสดีเช้าวันที่สองของเดือนมกราคมปีหกเจ็ดนะครับซึ่งเป็นศักราชใหม่และเป็นวันเริ่มต้นการทำงานของ เอฟ ซี หลายท่านนะครับ ผมขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่กดติดตามกดแชร์กดวิวและเทครีวิวทุกคลิปวิดีโอนะครับเช้านี้เบรกแรกนะครับของช่วงเช้าผมให้ เอฟ ซี ชมเหรียญสำคัญงดงามและมีคุณค่ามากๆนะครับนั่นคือเหรียญหายากเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญรูปไข่ คือเหรียญหลวงพ่อประทุมทองฤทธิเดชนะครับวัดหนองบัวอำเภอเมืองนครราชสีมาปีสามสี่เหรียญนี้นะครับซึ่งด้านหน้านะครับผมซูมเข้าไปให้ชมเนื้อโลหะ และองค์พระใกล้ๆนะครับประทับองค์พระพุทธรูปปางมารวิชัยนะครับเต็มองค์บนฐานดอกบุษบกหรือดอกบัว บนต่างขาสิงห์นะครับอีกชั้นหนึ่งนามว่าหลวงพ่อประทุมทองฤทธิเดชนะครับเป็นเนื้อเนื้อโลหะทองแดงสวยมากๆผมพลิกไปให้ชมด้านหลังเหรียญนะครับประทับอักขระยันต์นะครับนั่นคือยันห้าหรือยันพระเจ้าห้าพระองค์นะครับจารึกข้อความพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่นะครับ เมื่อกี้ผมขานว่าสามสิบสี่หรือเปล่านะครับต้องทานโทษนะครับตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่เลยครับเหรียญนี้แล้วจารึกข้อความวัดหนองบัวตำบลบ้านโพอำเภอเมืองนครราชสีมานะครับสุดยอด แห่งความคมชัดและเข้มขลังมากๆสำหรับเหรียญรายการนี้นะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ผมให้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับทั้งด้านหน้าอย่างชัดเจนนะครับ ขอบคุณครับ